สวัสดีครับ ผมมาต่อไล่ฝึกหัดไล่บายศรีนะครับ คลิปที่สองครับ คลิปที่หนึ่งฮอดบอง ซอลลาซอลลา นะครับเขาต่อเลยนะครับ เป็นโดเรมีเรซอลลาซอลมีเรซอล นะครับ เป็นโดเรมีเรซอล ลาซอลมีเรซอลนะครับ มาจากซอลลาซอลลาหรือต่อทันทีเลยโดเรมีเรซอล ลาซอลมีเรซอลต่อไปครับ โดลาซอลมีเรมีซอล อ่าอีกเช่นครับโดลาซอลมีเรมีซอล อ่าต่อกันครับ โดเรมีเรซอล ลาซอลมีเรซอล โดลาซอลมีเรมีซอล ต่อไปครับ ฟาฟาตัวสุดท้ายนะครับฟามีเรโด เทียนหนึ่งครับฟามี เรโด อ่าต่อกันครับ โดเรมีเรซอล ลาซอลมีเรซอล โดลาซอลมีเรมีซอล ฟามีเรโด ต่อไปครับ มีเรโดลาซอลลาโด ครับมีเรโดลาซอลลาโด รอบหนึ่งครับ มีเรโดลาซอลลาโด ครับต่อกันครับ โดเรมีเรซอล ลาซอลมีเรซอล โดลาซอลมีเรมีซอล ฟามีเรโด มีเรโดลาซอลลาโด ต่อไปครับเรโดลาโดเรโดโดเรมีซอลมีเรโด มองนี้เป็นเรโดลาโดเรโดโดเรมีซอลมีเรโด ครับอีกรอบหนึ่งครับ เรโดลาโดเรโดโดเรมีซอลมีเรโด อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะ เริ่มไหมครับ โดเรมีเรซอล ลาซอลมีเรซอล โดลาซอลมีเรมีซอล ฟามีเรโด มีเรโดลาซอลลาโด เรโดลาโดเรโดโดเรมีซอลม มีเรโด อ่าฮอดนี้ก่อนนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งซ่าๆครับ โดเรมีเรซอน ลาซอนมีเรซอน เอาไหมโดเรมีเรซอน ลาซอนมีเรซอน อ่าลืมซ้ำ อ่าต่อไปโดเรมีเรซอน ลาซอนมีเรซอน ต่อไปโดลาซอนมีเรมีซอน ฟามีเรโด มีเรโดลาซอนลาโด เรโดลาโดเรโดโดเรมีซอนมีเรโดครับผม ฝึกไปประมาณนี้นะครับค่อยๆไปนะครับ